วันนี้คินอยากขอบคุณพี่ Khajee ที่ทำให้คินปิดการขายได้ คือว่าครบดีลแล้วลูกค้ายังไม่จ่ายตังค์ คือจะทวงเงินยังไงให้มันดูนุ่มนวล ตอนแรกคินจะพิมพ์แบบนี้ ตอนนี้ครบ 1,250 แล้ว พี่จะโอนเมื่อไหร่ครับ อันนี้รู้สึกว่าแบบมันทำยังไงให้มันดูนุ่มนวลกว่านี้ ก็มาเจอคลิปพี่ก็เลยเอาจากที่พี่ยกตัวอย่างเลย ยกตัวอย่างว่า
ก็ถามคุณหมอสะดวกไหมคะ ถ้าเกิดเดี๋ยวจีจะขออนุญาตวางบิลเลย
คินก็ได้ใช้อันนั้น แล้วได้เงินเมื่อคืนเลยตอน 5 ทุ่ม แม้ว่ามันเป็นเล็กๆน้อยๆแต่คินน่ะติดจริงๆ ไม่รู้ว่าจะ พูดยังไงให้มันดูนุ่มนวล ทางคินก็สบายใจด้วยที่พูดแล้วเราก็รู้สึกว่าซอฟต์รู้สึกว่านุ่มนวลด้วยสิ่งที่เราพูด คือคนพูดสบายใจ ขอบคุณมากๆครับพี่ที่ทำให้คินได้ตังค์ 1,250 เมื่อคืน ใครที่อยากรู้วิธีการปิดการขายง่ายๆ ให้กด See First ที่ Khajee ได้เลยนะครับ วิธีก็ทำตามในคลิปเลย